ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะมาพบกับยูนะคะที่โตโต้คาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้ยูจะพานะคะ ทุกท่านนะคะมาพบกับลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ เรามาดูกันว่าวันนี้ลูกค้ามาดูรถอะไรกับทางโตโต้คาร์ของเรานะคะ แล้วทำไมลูกค้าถึงซื้อรถกับโตโต้คาร์ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ อย่างอื่นเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยหนูต้องขออนุญาตถามก่อนว่าคุณพี่ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อประสันทนนนแดงครับผม
พี่ประสันนะคะโอเค
ครับผม
วันนี้พี่ประสันมาดูรถอะไรจากทางโตโต้คาร์เราคะพี่
มาดูรถออติสครับผม
ค่ะ
คือ <coughs> จริงๆแล้ววันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาซื้ออะไร <laughs> แต่ว่าเคยมีความประทับใจอยู่ก่อนแล้วที่อยากจะกลับมานะฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ก็พาลูกสาวไปธุระแล้วกลับมาเลยชวนลูกสาวเล่นๆบอกว่าเอ๊ะไปดูรถก่อนไหมที่พ่อเคยดูไว้ครั้งที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็มาดูกัน ก็เกิดความประทับใจกับเซลล์ที่ให้บริการที่ดีนะฮะ หลายคนก็ช่วยกันเป็นทีมขายที่ดีนะฮะ ไปแวะที่อื่นก็ไม่ได้ขนาดนี้นะฮะก็รู้สึกว่าสบายใจในการซื้อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การพูดคุยของน้องๆก็ มีความรู้สึกว่า คือผมก็เป็นเซลล์มาก่อนนะฮะก็จะรู้ว่าการขายที่ประทับใจคือ พูดความจริง ให้ความจริงกับลูกค้านะฮะให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ
ค่ะ
เราก็ได้สิ่งประมาณนั้นมาก็คือว่า เรื่องรถเราก็พอรู้มาบ้างแล้วแต่บางคนเขาถ้าคุยเวอร์หรือคุยไม่ถูกต้องเนี่ยเราก็จับได้เหมือนกันเราก็รู้ใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
เราก็ผ่านรถมาเยอะในชีวิตนี่รถก็10
ค่ะ
กว่าคันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอมาตรงนี้ก็น้องๆทุกคนก็จริงใจ
ค่ะ
พูดความจริงนำเสนอที่ดี
ขอบคุณค่ะ <laughs>
ก็ พาไปลองรถ <laughs> ลอง แต่ที่น้องบอกว่า มีลูกค้ารายหนึ่งนะฮะ ลอง1,800กับ1,600ลูกค้ากลับมาซื้อ1,600ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้ผมก็ลักษณะเหมือนกันนะ
ค่ะ
พอลองคันแรก ก็ประทับใจพอคันที่สองซึ่งเครื่องมันแรงขึ้นแทนที่จะดีกว่าเดิมใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่า มันมีปัญหาอยู่เหมือนกันคือไม่ประทับใจตั้งแต่ช่วงล่างก็ไม่ประทับใจ
ค่ะ
สู้ไม่ได้
ค่ะ
เครื่องก็สู้ไม่ได้เลยกลับมาเอาคันเดิมคือ1,600
ค่ะ ค่ะ
ก็ เป็นไปตามที่น้องแนะนำจริงๆเลย
<laughs> ก็คือตอนแรกก็แจ้งพี่ไปว่าพี่หารถรุ่นนี้
<laughs> นะฮะ
ก็ให้พี่ลองได้ลองให้ลูกค้าของเราที่เนี่ยเราให้สามารถให้ลูกค้าลองได้นะคะจนกว่าลูกค้าจะประทับใจแล้วก็ซื้อรถจากเราไปนะคะว่าชอบคันไหนก็ซื้อคันนั้นนะคะ
ครับผม ใช่ใช่
ค่ะแต่ว่ายูได้ข่าวมาว่าพี่ประสานเคยมาซื้อรถกับทางโตโต้คาร์เราใช่ไหมคะพี่
อ๋อใช่ครับผม เคยมาซื้อเมื่อหลายปีที่แล้วจนผ่อนหมดไปแล้วล่ะ
ค่ะ
เป็นสวิฟ
ค่ะ
1,500 ตอนนั้นสวิฟรุ่นใหม่ออกมาแต่ว่า ผมประทับใจรุ่นเก่าอยู่เป็นรุ่นที่มาจากอินโดนะฮะ
ค่ะ จ้ะ
ในเต็นท์จะไม่ค่อยมีเพราะรถเลิกผลิตแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันออกรุ่นใหม่แล้วผมก็เลยหารุ่นเก่าอยู่
จ้ะ
พอมาเจอที่นี่ ก็เลย ลองขับดูเหมือนกัน
ค่ะ
เป็นรถแก๊ส
ค่ะ
ก็ลองขับดูนะฮะก็โอเครถเล็กมันก็ให้อารมณ์ให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
มันจะเทียบกับรถใหญ่ไม่ได้
ค่ะ
ก็โอเคครับก็
ค่ะ
ซื้อไป จริงๆว่าจะซื้อไปให้ลูกสาวขับไปมหาลัย
ค่ะ
แต่บังเอิญลูกสาวก็ ไปพักหอพักอยู่ตรงข้ามมหาลัยก็ไม่ได้ใช้4
ค่ะ
ปีไม่ได้ใช้รถเลยนะ
ค่ะ
ก็จอดไว้เฉยๆ
ค่ะ
จนตอนหลังเขาจบมาก็ถึงมันจะได้ใช้รถ
ค่ะ
นะครับแล้วพอพ่อก็ใช้อยู่บ้าง
ค่ะ
รถคันนี้ซื้อไปเนี่ยแทบใช้น้อยมากเลย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็คือสรุปง่ายๆก็คือพี่ก็เคยซื้อรถที่นี่ไปแล้วก็เกิดความประทับใจแล้วก็พอมาดูรถคันใหม่ก็เลยกลับมาหาทางโตโต้คางเราอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ ครับ อืม ใช่ มีอีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจที่นี่นะฮะ ซื้อไป ยังไม่ถึงปีแก๊สมีปัญหา มีปัญหาตรงหม้อต้มนะฮะ มันรั่ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ผมก็มาดูว่าเอ๊ะยังมีประกันอยู่เลยกลับมา รู้สึกใกล้จะหมดประกันแล้วยังไม่อาจจะ5 วันหรือ4 วันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่เจ๊ที่นี่ผมจำไม่ได้แล้วล่ะว่าใครนะฮะ
ค่ะ
ก็บอกว่าเมื่อก่อนมันไม่เป็นแบบนี้เป็นที่นั่งยาวๆใช่ไหม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เออแล้วก็มาคุยกันก็บอกว่า เจ๊ก็บอกว่า เปลี่ยนให้ไปเลย รู้สึก มันสบายใจมากเข้าใจไหมฮะเออ
ค่ะ
เราก็เลยบอกอ๋อ เขาก็ทิ้งรถไว้ประมาณวันสองวันมั่งเขาก็เปลี่ยนหม้อต้มให้ใหม่เลย
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้หม้อต้มไปอันนั้นคือสิ่งที่ประทับใจว่าถ้าจะซื้ออีกคันก็ต้องกลับมาดูแล้วล่ะ
ค่ะ
การรับผิดชอบที่นี่ดีมาก
ค่ะ
ยอมรับครับผม
ค่ะก็คือความประทับใจอีกหนึ่งความประทับใจนะคะที่ทำให้พี่ตัดสินใจกลับมาทางโตโต้ข่างเราอีกทีหนึ่งก็คือในเรื่องของการบริการหลังการขายใช่ไหมคะที่ว่าทำให้พี่เกิดความมั่นใจว่าซื้อรถที่นี่ไปปุ๊บถ้ามีอะไรก็ติดต่อประสานงานกลับเข้ามาได้เราก็ยังดูแลให้อยู่นะคะ
ครับครับ ใช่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  ใช่ใช่ครับผม
โอเคถ้าอย่างนั้นต้องวันนี้นะคะยูต้องขออนุญาตประเมินความประทับใจพี่นิดนึงว่า
ครับ
วันนี้พี่ประสานมาที่โตโต้คาร์อีกรอบนึงอีกคันนึงเนี่ย
ครับผม
พี่ประสานเนี่ยประทับใจการบริการประทับใจในเรื่องของตัวรถสินค้าหรืออะไรก็ตามนะคะ
ครับผม
มากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้ยูขออนุญาตว่าหลังจากนี้เดี๋ยวยูขออนุญาตนับ1แล้วก็2แล้วก็3นะคะแล้วก็จะรบกวนพี่ประสานช่วยประเมินความพึงพอใจในการบริการของทางของตัวยุนะคะว่า
ก็จะประเมินยังไงดีครับ
ถ้าพี่ประทับใจหลังจากที่ยูนับ1
ประมาณ
2 3จะรบกวนพี่ยกกดนิ้วไลค์ให้ทีหนึ่งนะคะว่าประทับใจในการบริการจริงๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่าพี่ประสานรู้สึกว่าวันนี้มาซื้อ
อ๋อ <laughs> อ๋อ
งั้นแหละคือแค่อยากได้รถก็เห็นรถสวยดีก็เลยซื้อก็นั่งเฉยๆหล่อๆอย่างนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ถ้ามีอะไรตินะคะที่ต้องการให้ทางโตโต้คาร์เกิดแบบว่าพัฒนาด้านอื่นขึ้นมาอีกนะคะหรือเอาไปแก้ไขปรับปรุงก็พี่ประสานก็สามารถบอกได้เลยนะคะ ค่ะก็ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวยูขออนุญาตนับนะคะ
ครับผม
นับ1 ถึง 3เนอะแล้วก็เดี๋ยวลองดูกันว่าพี่ประสานจะรู้สึก จะประเมินความจะประเมินความพึงพอใจว่ายูเป็นยูโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจได้หรือเปล่านะคะ
ครับผม
โอเคถ้างั้นยูขออนุญาตนับเลยนะคะ
ครับผม
นับ1นะคะนับ2แล้วก็นับ3ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณพี่ประสานมากนะคะ
ครับผม
แล้วก็ สุดท้ายนี้นะคะยุขอเป็นตัวแทนนะคะของโตโต้คาร์นะคะก็ขออนุญาตอวยพรพี่นะคะว่า
ครับผม
ขอให้พี่และครอบครัวนะคะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะคิดอะไรก็สมความปรารถนานะคะพี่ประสาน
ครับผม ครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกๆคนนะครับทีมงานครับผม
ขอบคุณค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ